ระวัง ไป บ่าวไม่รู้จะวิ่งไปทางไหน
จะไปหาใคร
เข้าที่ระวัง ไป เข้าที่ระวัง ไป บะงง
เฮ้ยมาหาพี่เหรอ
เข้าที่ระวัง ไป เอาบะ เข้าที่ระวัง ไป
เรียกพี่อีกแล้ว
เอาเร็วบะ เข้าที่ระวัง ไป อ้าวเตรียมเข้าที่ระวัง ไป เข้าที่ระวัง ไป เข้าที่ระวัง ไป บะ เข้าที่ระวัง ไป พอละเหนื่อย